บางทีก็ต้องก็ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวหันไปแล้วอึกขึ้นมาแล้วก็
อุ้ยยังไง
ก็เดี๋ยวจะลำบากเอา
สำหรับพี่แอฟเราสำหรับนนกุลเป็นไง
น่ารัก
เออ
เสียงเบามาก
รีรีวิวสักหน่อยพี่แอฟจากวันจากวันแรกจนถึงปิดกล้อง
ก็ ก็เขาบังคับตอบ
อืม
เขาบังคับตอบ
เอาเอาจริงๆนะ
เขาบังคับตอบ
จากวันแรกจนถึงปิดกล้อง
นนท์ทำไมนนท์หยิก นนท์ชอบแกล้งพี่แอฟเหรอ
เออเขาเป็นคนที่เราแกล้งแล้วเขาเหมือนกับ
อ่า
ไม่ค่อยกล้าสู้กลับ
อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่าน่ารักดีก็เลย
เออ
ก็สนิทกันเยอะขึ้นเยอะเลยครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเออ เขาเรียกไงนะเป็นเป็นเป็นเรื่องที่เรารู้สึก happy ทุกครั้งที่เราได้ไปกองครับ
แต่จังหวะ comedy เราได้ใช่ไหมพี่แอฟ
อ๋อมีปัญหาตลอดเลยค่ะ
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
มีมีปัญหายังไงฮะ
คือมีนักแสดงร่วมอยู่ด้วยก็ไม่กล้าโมเนอะ <laughs> ก็ได้ค่ะมีปัญหาตลอดเลยค่ะ
สามารถเล่าได้ครับพี่แอฟสามารถ
อ่า
อ๋อค่ะก็โดนพี่เขตกับพี่เพชรกระตุกตลอดเลยค่ะก็จะแบบว่าโดนสะกิดโดนสะกิดตลอดอะไรเงี้ย
เล่าได้
คือจังหวะเราช้าหรือยังไงพี่แอฟ
เออคือมันเป็นเรื่องของจังหวะแล้วก็แบบ ความ คือยังไงอะคะเหมือนเหมือน
โบบะอย่างนี้เหรอครับ
คือมันเรื่องเราก็อาจคือตัวละครแอฟอาจจะไม่ได้เป็นแบบ
แบบ
ตลกอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันจะมีจังหวะของการเล่นการพูดหรือว่า
ขนาด
หรือว่าเออเวลาแบบดราม่าอะไรในในเรื่องนี้มันก็จะไม่เหมือนดราม่าเวลาที่เราเล่นมาเวลาเราเล่นมามันก็อาจจะเยอะไปหนักไปอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่า
พี่เขตก็จะแบบอุ๊ยอันนี้เศร้าเกินอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมเหมือนผู้กำกับเขาก็เขาการันตีว่าจะไม่เคยเห็นแอฟในรูปแบบนี้มาก่อนเลยจากเรื่องไหน
ไม่เคยค่ะไม่เคยค่ะ
อ่าแล้วนนท์กุลเป็นไงเขาโบบะยังไงบ้าง
ๆเป็นไง
มันมันเป็นเรื่องจังหวะ comedy มากกว่าครับที่ความคมของการแบบ
เออ
move ร่างกายเช่นแบบฮันฮันอะไรอย่างเงี้ยก็บางทีก็ต้อง ก็ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวหันไปแล้วอึกขึ้นมาแล้วก็
อุ้ยยังไง
ก็เดี๋ยวจะลำบากเอา
เฮ้ยพี่แอฟยังไงคะ
ไม่ไม่
โอเคค่ะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกและเรื่องสุดท้าย
จริงๆพี่แอฟรู้สึกไงพอเรามาเล่น comedy แล้วคิดว่ามันเป็นทางเรามาจากเนี้ยไป
คืออย่างที่บอก <laughs> ตัวตัวละครจริงๆไม่ไม่ได้ comedy ค่ะแต่ว่าแบบโอเคคนแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยก็
รอบข้าง
อืม
คือคือมันเป็นบรรยากาศแบบมันไม่ได้ตลกขนาดนั้นแต่ว่ามันเบาๆน่ารักค่ะเอาเป็นว่ามันสำหรับแอฟนะมันคือคำว่าน่ารักคือ
แต่พี่แอฟก็พอได้ฉกฉวย
ดูไปยิ้มไป
วิชา comedy มานิดนึงเหมือนกันเนาะ
ค่ะแล้วก็ในโดยเฉพาะในเรื่องของจังหวะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ติดใจเลยใช่ไหมฮะ
ติดใจค่ะรู้สึกไม่เครียดดีอ่ะไม่เครียดดีนี่แบบถ่ายจบแล้วก็ยังรู้สึกคิดถึงกองอยู่ค่ะ
อ่ะให้ฝากหน่อยครับฝากพี่แอฟให้นนกุลเลย
อืมเป่ายิงฉุบไหม
ไม่
ครับก็ฝากติดตามหารักด้วยใจเธอนะครับ FindYourself นะครับผมก็จะเอ่อคิดว่า on air ช่วงต้นปีหน้าเนาะแต่ยังไม่ยังไม่ได้สรุปแน่ชัดนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับรับรองว่าทุกคนสนุกสนานไปกับเรื่องราวนี้แน่นอน
ค่ะ
พี่แอฟครับฝาก
เอ้า
พี่แอฟฝากหน่อย
อุตส่าห์ให้เขาทำงานละ ค่ะก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะก็โดยรวมอย่างที่นนท์บอกนะคะคือทุกคนจะได้ความสุขความสนุกจากเรื่องนี้แน่นอนส่วนแอฟจะเป็นตัวแทนของของนางเอกละกันก็คือมุมมองของผู้หญิงที่เขาแบบไม่ได้รีบเข้าใจป่ะเขาก็เลยยังยังโสดอยู่จนแบบสามสิบปลายๆ
อืมครับผม ครับผม
อ่ะ
แต่ดูเรื่องนี้แล้วก็จะมีความหวังค่ะว่าสามสิบปลายๆแต่ก็จะมีแบบมาให้เลือกจนเลือกไม่ถูกเลยค่ะ
อ่ะไม่ไม่เราถามก่อนนอกจอนี่ชงเชงกันบ่อยไหมแบบฟาดฝีปากกันบ่อยไหมครับ
อืม ก็ เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
เพราะดูพี่แอฟก็รู้สึกว่าเริ่มทันนนนนกุลมากเลย
อ๋อไม่ทันก็เดี๋ยวโดนเขาแกล้ง
จริงเหรอนนท์ชอบแกล้งพี่แอฟเหรอ
เออเขาเป็นคนที่เราแกล้งแล้วเขาเหมือนกับ
อ่า
ไม่ค่อยกล้าสู้กลับ
อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่าน่ารักดีก็เลย
เออ
ไม่สู้กลับใช่ไหมได้
เออแต่หลายคนก็ไม่กล้าแกล้งพี่แอฟนะทำไมเราถึงอืมดูหน้าพี่แอฟด้วยเวลาพูด
แกล้งต่อ <laughs>
ดูหน้าด้วย
เออผมไม่รู้เหมือนกันจริงๆปกติผมก็ไม่ได้ชอบแกล้งคนนะแต่ก็รู้สึกว่า
เขาน่าแกล้งเหรอ
พอ พอเออพี่แอฟเขาน่าแกล้งครับผม
เอออ่าแล้วนนกุลเป็นไงพี่น่ารักไหมครับหรือว่าสำหรับพี่แอฟเราสำหรับนนกุลเป็นไง
น่ารัก
เสียงเบามาก
รีรีวิวสักหน่อยพี่แอฟจากวันจากวันแรกจนถึงปิดกล้อง
ก็ ก็เขาบังคับตอบ
อืม
เขาบังคับต่อ
เอาเอาจริงๆเลย
เขาบังคับต่อ
จากวันแรกจนถึงปิดกล้อง
นนท์ทำไมนนท์หยิกพี่แอฟอยู่เหรอ
คืออะไร อะไรไม่
นนท์หยิกพี่แอฟอยู่บังคับตอบ
รี ให้พี่แอฟรีวิวสักหน่อย
คืออะไร
จากวันแรก
ก็เขาเป็นคำถามปลายปิดเขาก็ถามว่าน่ารักหรือเปล่า
เออ
จากวันแรกจนถึงปิดกล้องพัฒนาการของน้องแบบในการฝีปากเขาเป็นไงบ้างครับเนี่ย
เออถ้าเขาไม่ยืนตรงนี้อ่ะเราใส่เต็มที่เลย
อ๋อเหรอคะ
เออ
วันแรกคือไม่ได้เลยค่ะ
เออแล้ววันนี้ครับ
อันนี้น่ารัก
เห็นไหมก็จบด้วยน่ารักเห็นไหมโอเคขอบคุณ
โอเคครับขอบคุณครับ